อ่ะ ชอบไหมลูกอ่ะโยกเยกโยกเยก โยกเยกเอ้ยกระต่ายลอยคอหมาหางงอลอยคอโยกเยกโยกเยกเอ้ยกระต่ายลอยคอ หมาหางงอลอยคอโยกเยก ยิ้มด้วยนะ โยกเยก โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโยกย้าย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 สายสะโพกโยกย้าย น้องเฟื่องน้องเฟื่อง น้องเฟื่องแล้วมันร้องเงื่องเงื่อง ร้องเงื่องเงื่องแล้วมันร้องแง่แง่ น้องเฟื่อง น้องเฟื่องน้องเฟื่องร้องเงื่องเงื่องร้องเงื่องเงื่องแล้วมันร้องแง่แง่ ลูกสาวแล้วมันตัวขาวขาวแล้วตัวยาวยาวอวบอวบหน้า ลูกสาวแล้วมันตัวขาวขาวตัวยาวยาวอวบอวบหน้าฮัก นี่โยกใหญ่เลยนะครับนี่โยกเองด้วยเก่งมากเลยนี่ โอ้โห